จะถือได้ว่าหลวงพ่อพระราชาคณะรูปนี้ขยันสร้างประเด็นสร้างดราม่าก็ได้นะครับ เพราะว่าเมื่อวันก่อนนั้นมีข่าวว่าทองหาย ทองที่เอานำมาไว้ที่กุฏินั้นหาย แล้วก็เป็นประเด็นดราม่าอยู่พักหนึ่ง แต่ล่าสุดนี้บอกว่ามีการเอาทองไปขายแล้วครับ ผมคิดว่ามันจะเกิดประเด็นดราม่าในสังคมตามมาอีกมากมายครับ ทั้งเรื่องอาบัติเล็กอาบัติน้อย อาบัติปาจิตตีย์ อาบัตินิสสัคคียปาจิตตีย์ สังฆาทิเสส หรือแม้กระทั่งอาบัติปาราชิกนั่นแหละครับ จะมีคนยกขึ้นมาจับผิดหรือว่ากล่าวหาในเรื่องการละเมิดอาบัติเหล่านี้ หรือว่าละเมิดสิกขาบทเหล่านี้ครับ คงจะพิสูจน์กันอีกยาวว่าสรุปแล้วทองนำมาไว้ที่กุฏินั้นหายจริงหรือไม่ มีขโมยจริงหรือไม่ มีพระมาขโมยหรือไม่ นั่นแหละมันจะหมิ่นเหม่ต่อเรื่องอาบัติปาจิตตีย์หรือว่ามุสา แต่เรื่องการเก็บเงินและทองไว้เพื่อตนนั่นแหละ มันก็จะเป็นนิสสัคคียปาจิตตีย์ ซึ่งมันก็จะมีคนโยงมาถึงเรื่องอาบัติปาราชิกในภายหลังครับ โยงมาเป็นอาบัติปาราชิกอย่างไรนั้น ผมว่ามันจะเป็นเรื่องยาวครับ แต่คาดว่าหลังจากนี้จะเป็นประเด็นดราม่าให้คนในสังคม ให้พุทธศาสนิกชนหลายฝ่ายหลายคนจับตาดูว่าสุดท้ายแล้ว เรื่องนี้จะลงเอยอย่างไร เจ้าอาวาสรูปนี้จะโดนอะไรบ้าง จะถูกบังคับให้ลาสิกขาบทหรือไม่ ผมว่าประเด็นนี้น่าติดตามมากที่สุดครับ ในช่วงที่กระแสพระที่เป็นข่าวครึกโครมอยู่ในช่วงนี้ครับ